ป๊าดพี่น้อง เดี๋ยวดูก่อน โอ้ย เอางัดทางงัด งัดทางงัด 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 งัดทางงัด
โอ้ย สมางามมาแต่พี่น้อง ให้เก็บนำเลยเด้อ
เอา เอา เก็บ เก็บ งัดทางงัด
โอ้ย งัดทางงัด ทางงัด ทางงัด
สุดยอดเลย ดอกงามๆ เลยจ้ะ เก็บ เก็บ เก็บ
นี่ไปหน่อยเหยียบหางเนาะ
บ่ฮู้ งามเนาะ
อีหยังอันนี้คือมาออกอันนี้แค่อยู่
งัดทางงัด งัดทางงัด อีพี่น้องเอ้ย เปิดศักราชใหม่ เห็ดปวกจิกหมู่ใหม่ เก็บมื้อแรกเลยจ้ะพี่น้อง แล้วพี่น้องสิเอาใส่จังใดเนาะ สิเอาเมือได้ เอาใส่เบิ่ง ใส่ไปก่อนจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ พูนโจโกเจเก เอา มื้อนี้หมานอีหลีจ้ะ เห็ดปวกก็ได้ เห็ดตับเต่าก็มี ดอกงามๆ กันไปเลยมื้อนี้ ดอกงามๆ พี่ สุดยอดแล้วจ้า เอา ตบท้ายด้วยเห็ดปวก พี่น้องจ้า งามพะโล้พะง่าย อุ้ย ล้นกะต่ากระบุงพี่น้อง ยายกะต่าใหญ่สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันอยู่ป่าบ้านเปื่อย อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ มาพ้อกันในวันที่ 4 สิงหา 65 พี่น้อง ไปลุ้นไปติดตามนำกันเบิ่งว่ายายกะต่าใหญ่สิหมานเห็ดหยังแหน่ สิเต็มกะต่าโจโกอีกบ่พี่น้อง ไปลุ้นกันเลยจ้า เข้าป่า เข้าป่าจ้ะพี่น้อง เห็ดก็สิบ่งามแหน่แล้วจ้ะพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ใส่ถุงมือเด้อ ฝนตกพี่น้อง ขออนุญาตเด้อ ฝนตก พอสิเข้าป่าเนาะพี่น้อง ดอกเห็ดก็สิเปียก เปื้อนขี้ดินแหน่ ดอกนี้ถืกกินไปแน่ละจ้ะ ปวก เป็นปวกขาวดำบ่ สองดอกจ้ะ พี้ดอกหนึ่งจ้ะ เกิดเป็นเหยียบพี่น้อง นี่ก่อน ขากะออกมา มาส่องเบิ่งเพิ่นเขี่ยจนแตกเบิดพี่น้อง บ่คิดว่ามันยังสิเหลือดอกไว้ถ้าบานหลายอยู่ บ่ค่อยได้เขี่ยเนาะพี่น้อง เปิดพุ้นเปิดพี้ซื่อๆ พอมันได้เก็บมื้อถัดไปเนาะ แต่ว่าหม่องใดพี่น้องเพิ่นเขี่ยแตกกะอยากห่างแหน่ล่ะเนาะจ้ะ โอ้ ดอกเบิ่งเคิงเลยจ้ะพี่น้อง ยังงามเลย สองดอกจ้า พี้ เฒ่าแล้วบ่ แข็งอยู่เด้ล่ะ เห็ดกอ แล้วดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง มาเห็นหลายดอกเลย ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งก่อนนะ พี้ เคลียร์ลมกับปานนั้น ใต้ตองพี่น้อง ฝนตกห้าม โอ้ย เห็ดเฒ่าเบิดเลยเนาะ พี้ดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดอมน้ำเบิดจ้ะพี่น้อง เฒ่าแล้วบ่ ดอกหนึ่งอยู่ในนี่ หมู่นี่หลายดอกเลยจ้ะ ใส่น้องอีกดอกหนึ่งเห็นอยู่ เสียแล้วบ่พี่น้อง พี้ ตุ่มๆ อีกจักดอกหนึ่งจ้ะ งามๆ เลย ก็เหยียบไปบ่ ขาหักขาเพ ตุ่มๆ เลย เดี๋ยวดอกงามๆ พี่อีกหนึ่งดอกจ้า จังได๋ แนมเห็นอยู่เด้พี่น้อง แถวนี้ละ เสียแล้วบ่ พี่ จักดอกเนาะ สองดอก โอ้ แบบงามเลยจ้ะพี่น้อง สองดอกสวยๆ ถ้าตัดแขนแล้วก็วางพุ้นเนาะพี่น้อง ดอกเห็ดพี่น้อง พุ้นดอกหนึ่งจ้ะ ถึงบ่น้อ หนึ่งล่ะพี่น้อง ดอกแก่นดีดีแม่ พุ้น โอ้ย เอาบ่ทันถึง เดี๋ยวยื้อเอาก่อน แก่นดี แข็งดี หลายดอกเลยจ้ะพี่น้อง ใส่ใบตอง เมื่อวานบ่ได้เคลียร์ มันก็บานเนาะ ถ้าเคลียร์ก็มันก็สิบางลงกว่าเก่า ติดดีขนาดพี่น้องเอ้ย ลูบหลายก็สิแตกเบิดละดอกก็ได้ หนุ่มๆ งามๆ หักขาเปาะออก ดอกนี่ก็ตากฝน ดอกนี่ก็ยังสวยๆ อยู่เด้อจ้า โอ้ย ม่วนดีเด้พี่น้อง เก็บเห็ดมันหลายมันก็พอม่วนเนาะ ถ้ามันออกน้อยมันก็เมื่อยตั๊ว <laughs> ตัดขาก่อนเด้อจ้า เห็ดกอ เฮ้ย สวยงามตามท้องเรื่อง
ไปเก็บเอาหม่องใด
ย่างนำก้นนี่ล่ะ ฝนตกเนาะ ฝนตกเห็ดมันเฒ่าไว หนุ่มๆ งามๆ เลย สองดอกอยู่นี่ ใส่นอหมู่เพิ่นเนาะ ฝนตกห่ำ สามสี่ดอก พี่ เห็ดกอแดง เห็ดกอแดง โอ้ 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 พี่น้อง <laughs> เฒ่า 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 พี่ โอ้ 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 งามๆ เลย โอ้ย ดอกเบ้อเริ่มเทิ่มเลย เอาได้บ่น้อดอกนี่เนาะ โอ้ แข็งอยู่จ้ะ แข็งอยู่ มีดอกน้อยอีก ทางพุ้นเฒ่าเบิดแล้วว่าแบบหลายเลยพี่น้อง บ่ได้ย่างเข้าลงมื้อวานนี้ เอ้ย อ่ะ เต็มตาละ ป๊าด เอาเห็ดเกือบแม่นวางทับอัน โอ้ เอากะต่าเกือบแม่นวางทับเห็ด เห็ดตับสาบเตบเสบบ่ แต่เสียดายแท้หมู่นั่น มีแต่ดอกใหญ่ๆ ว่าติ เฒ่าถิ่ม ย่างบ่ทั่วพี่น้อง เก็บกองไว้ก่อน มาทางพี้บาด คาหนามพี่น้อง ไปบ่ได้ เฮ้ย ดอกงามๆ เลย เกือบเฒ่า โอ้ย อยู่นี่ก็เฒ่าคือกัน เกือบเฒ่าเบิด โอ้ย งามๆ เลย ป๊าด พี่น้อง ดอกเห็ด มันก็ม่วนปานหยังล่ะเนาะ ทางพุ้นก็เฒ่าถิ่มว่าซั่น โอ้ย นี่ดอกใหญ่ๆ เฒ่าถิ่ม เอาบ่ได้ดอกนี่ ใส่เบิดแล้วบ่ ใหญ่แล้วบ่เห็นหุงบ่ เราบ่เก็บเอาเห็ดแหม งามเลยจ้ะ สุดยอดเลยนะจ๊ะ ดอกเห็ดพี่น้อง มีจักดอก พุ้นดิ ดอกเห็ด เฮ้ย คนหมาน เอาเก็บเอา เบิดแล้วบ่
ยัง ยัง
เออ
ปีนขึ้นไปก่อน
ไป สุดยอดเลยแม่นบ่มื้อนี้
แต่ละนะ
ฮะ
ใส่เห็ด
เป็นเรื่องเลย ได้บ่ทางพุ้น
นี่ดิ ไข่มัน
เก็บ เก็บ เก็บ
ไข่น้อยๆ ไข่เล็กๆ
ความสุขเล็กๆ เห็ดปวก เอาเสียมจองไว้พี่น้อง <laughs> เสียมกับกะต่าจองไว้ ไปเก็บอันอื่นก่อน จ๊ะเอ๋ ดอกงามๆ จ้ะ โอ้ งามๆ เลยพี่น้อง สามดอกจ้า เบิ่งเคิงเปงเคงอยู่จ้ะ เด็ดขาแล้วก็ใส่กะต่าเท่านั้นตัวเนาะ เกือบเต็มตาแล้วจ้ะพี่น้อง หมานคักอีหลี เอิ้ด ความสุขของคนเก็บเห็ดแหละพี่น้อง พ้อเห็ดนี่ งามเลยเนาะพี่น้อง ป๊าด พี่น้อง ดอกจุ่มๆ งามๆ เลยจ้ะ พี่ดอกนี้ พุ้นน่ะ ป๊าด ติโถ งามคักเนาะ อย่างหลายเลยจ้ะพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ งามๆ พอได้เล็มได้เก็บอยู่เด้อ จูมจ้ะ งามๆ เลย ป๊าด เนาะพี่น้อง สุดยอดเลย ไอ้ปิ้งตำป่นตำแจ่วแม่หอมๆ ตุ่มๆ แจ้งแลดในอุ่มกะแนมบ่เห็นหุ่งดอกพี่น้อง ไปไต่ไฟเป็นผีเป่าผีโพงคือเก่านั่นล่ะเนาะ ดอกน้อยๆแน่ๆทั้งพุ่นมีบ่ ดอกเห็ดก็จะเป็นงามพะโล้เนาะพี่น้องแข็งๆ พี่อุ้ย ไข่มันเพิ่นว่า <laughs> ดอกน้อยมัน จูมมัน แม่สูนจ่อย แมงกินขามัน โอ้ย เฒ่าแล้วเนาะ บ่คนบ่พ้อมันเนาะ มาส่องก็บ่ได้ส่องหม้องซอกหลีกปานใดก็ปานนั้นพี่น้อง บ่าวต้นบ่าวภูมิเพิ่นก็กำลังมาพี่น้อง เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิย่างนำก้นมาเพิ่นว่า ก็ได้ของเพิ่นแหน่อยู่ว่าซั่น พู้น อุ้ยเห็ดพี่น้อง เห็ดดอกเห็ดแต่ว่าทางหมู่นี่บ่ค่อยใหญ่จ้ะ ดอกบ่ใหญ่ปานใด ดอกเกือบเท่าแล้วพี่น้อง พุ่นอีกดอกหนึ่งพุ่นอีกดอกหนึ่งจ้ะ ดอกตุ้มๆจ้ะ พี่มาเบิ่งบาน อลังการงานสร้างพี่น้อง สั่งบ่พอแต่มื้อวานแหม โอ้ยสุดยอดเลย ดอกใหญ่ๆดอกถืกน้ำบาดนี้ไปเปื่อยพี่น้องเอ้ยเสียดายแฮงเนาะ โอ้ยงามอีหลี เก็บดอกตุ้มๆตัวนี้ดอกบาน ถืกฝน ก็เป็นของเพิ่นเบิดล่ะพี่น้องเอ้ยมีแต่ดอกเห็ดตัวนี้ อู้เสียดายแฮงเนาะพอแต่มื้อวานคือสิงามเลย มื้อวานนี้ พ่อใหญ่รวย กับแม่ใหญ่จองเพิ่นมา เพิ่นก็บ่เห็นเนาะเพิ่นก็ได้หลายเติบบ่ได้เพิ่นลงมานี่ ยายเพิ่นมาหมาน เพิ่นหมานเห็ดปวกจิกจ้าพี่น้องจิกออกพี่น้องลักออกแต่ยามใดเนาะนี่เนาะ หมู่แรกเลยจ้า ยายละหมานผลคนหมานอยู่พุ่นจ้า ยายกับตายายข้าไปเก็บเห็ดนาแหลล้างแหลอยู่จ้าพี่น้องเอ๋ยมาพอเห็ดปวกจิก คนหมาน พี่คนหมาน
พี่
เอา
คนหมาน
แม่นแม่นเอาเก็บเลยเก็บเลย
โอ้
อุ้ย
ลำดับแรกเลยหัวขายาวลางกลาง
ออกขี้มุ่นเลยพี่น้อง หมู่แหลกหรือเพิ่นเก็บไปแล้วหลายแล้วก็บ่ฮู้ดอก
แต่ว่าเขาว่าเฮ็ดปวกออกอีก ได้ผู้เดียวนะ จังได
คนหมานคนหมาน
หมานหมานจ้า
สุดยอดเลยจ้า
ยังไม่ออก
เปิดซักกะลาดแหลกเลยจ้ะ
โอ้ยมีที่เวลาไปเก็บเห็ดปวกจิกก่อนหมู่
<laughs> ก่อนหมู่ก่อนพวกแม่นบ่เนาะบ่แม่นเพิ่นปราบเอาไปหลายมื้อแล้วบ่ ได้เก็บเห็ดปวกดอกแรกพี่น้อง <laughs> เห็ดปวกจิกอุ้ยขาก็เอาบ่ได้บ่ต้องเอาดอกเนาะ พี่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 น้อง ยายจองเพิ่นพ้อเห็ด เอาตั้งแต่เทิงๆมันไปฮอดเฮือนขาล่างก็เอาบ่ได้คือเก่านั่นล่ะ ป๊าด ข้อยได้เห็ดปวกจิกพี่น้อง เห็ดปวกจิกจ้า อีพี่น้องเอ้ย เปิดศักราชใหม่ เห็ดปวกจิกหมู่ใหม่ เก็บมื้อแรกเลยจ้ะพี่น้อง อ่ะ พี่น้อง สิพางัดเห็ดปวก อู้ สุดยอดเลยพี่น้อง ปวกจิกเด้อจ้า พี่น้อง บ่แม่นปวกใหญ่เด้อจ้า ใหญ่แฮง เบิ่งค่ะ เครือใหม่พี่น้อง บ่ต้องเอาเลิกแฮงดอกขามัน เอาบ่ได้ <laughs> ห่วย ค่าหยังล่ะพี่น้อง โอ้ย อย่างงัด งัดบ่ได้พี่น้อง เครือถือกล้องตั้งไว้พอดี <laughs> เอ้ย สุดยอดเลยจ้ะ พี่ เบิ่งพี่น้อง นี่กระต่ายยังสิพาเก็บเห็ดปวกจิก พี่ ขาหลุด ขาหัก แมงเจาะขาตัวนี้ เอาได้เท่านี้แล้วจ้ะ หมานพี่น้อง หมาน หมาน หมานตบถ่ายเป็นเห็ดปวกจ้ะ สุดยอดเลยมื้อนี้ ปาดพี่น้อง มาพ้อเห็ดปวกไฟจ้า พี่น้อง เห็ดปวกไฟ เห็ดปวกไฟ พี่อยู่พี่ แม่ใหญ่แล้วหมานเห็ดปวกจิก แต่กระต่ายใหญ่หมานเห็ดปวกไฟจ้า หาเบิ่งดู เบิ่งดู หมาน หมาน หมานจ้า หมาน หมาน หมานพี่น้อง หมานนำกันเด้อบาดนี้ โอ้ย ได้เก็บเลยเห็ดปวกไฟบาดนี้ พี่น้องเอ้ย มีแต่จ่มซื่อๆว่าเป็นหยังคือบ่พ้อ กำลังได้บายสามดอกปีนี้ เห็ดปวกจิกก็ออก เห็ดปวกไฟก็ออก บาดนี้สิเอาเห็ดหยังน้อบาดนี้เนาะ โอ้ สุดยอด สุดยอดเลยจ้ะ ปาดค่ะ ปาด หัวหลุดจ่อยพี่น้อง หาเบิ่งล่ะ ใส่ละเสียมข่อย อุ้ย งามแฮง
เก็บแน่จักดอก
พู้น เอาไปเอาทั้งสองดอกพู้นนั่นแล้ว เดี๋ยว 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 อย่าเพิ่ง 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 โอ้ย งามแฮง ดอกใหญ่แฮงเลยพี่น้อง โซ่เห็นไหม โซ่แน่
พู้น
โอ้ย
ปาด
ปาด พี่น้อง ดูก่อน โอ้ย เอา งัดทางงัด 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 โอ้ย
โอ้ย สมางามมาเถอะพี่น้อง ให้เก็บ
ขาหัก เอา เอา เก็บ เก็บ งัดทางงัด
โอ้ย งัดทางงัด ทางงัด ทางงัด
สุดยอดเลย ดอกงามๆเลยจ้ะ เก็บ เก็บ เก็บ
เออ นี่ไปหน่อยเหยียบหางเนาะ
บ่ฮู้ งามเนาะ
อีหยังอันนี้คือมาออกอันนี้แท้
อยู่ ทางงัด งัดทางงัด พ้อเห็ดปวกจิกไปแล้ว จนพูนกะตาโจโกเห็ดก็ได้ ย่างมาพ้อเห็ดปวกไฟหมู่นี้เนาะพี่น้องเนาะ งามๆ เลยจ้ะ อุ้ย หมานๆ พี่น้องพุ้นนะ เหียกะตาอีกแล้ว สุดยอดเลยจ้ะ หมานอีหลี นิทานก้อมเฮ็ดเห็ดเหียกะตาพี่น้อง ข้าจะเก็บเห็ดปวกไฟหลายกะตา กิ่งคำลอมคำลอม โอ้ย แต่ละต้นข่อยเนาะพี่น้อง ปีละ เอ้า หมานอยู่ดอก เห็ดแตกกะเหลือง พูนกะตาโจโกคือเก่าล่ะพี่น้อง นักฝนพอพี่น้อง หล่มปางงางอยู่พี่ ดอกงามๆ เลย ป๊าด พี่น้องเอ้ย จุ่มๆ
อยู่แถวนั้นตัวละ เห็ดปวกกันนะ เขาเอิ้นเห็ดปวกน้ำท่วม
โอ้ งามแฮง จัดการเลยพี่น้อง งามขนาด อุ้ย ขา อุ้ย อยู่เลิกแฮง อู้ เห็ดหลายแฮงพี่น้อง ให้เลือกเอา มื้อนี้ยายกะต่าใหญ่พามาเลาะโคกเลาะป่า มาชมความหมานพี่น้อง เห็ดปวกตาบดอกงามๆ บาดนี้ มาเบิ่ง มาเบิ่ง สิพามาเบิ่งอีหยังอยู่ทางพุ้น พี่น้อง ความหมานบ่เข้าไผออกไผ เห็ดตับเต่าจ้ะพี่น้องจ้า เห็ดตับเต่าดอกงามๆ พี่น้องพี่ สุดยอดหลาย พุ้นดอกหนึ่งจ้า แล้วก็เห็ดเผิ้งเหี้ยหรือว่าเห็ดขางอพี่น้อง สองดอกงามๆ ไปทางพุ้น ทางกะต่าทางพุ้น เห็ดปวกดอกเดียวดอกบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ไปเก็บกันเลยพี่น้องจ้า มาเอาเห็ดปวกดอกเดียวก่อนพี่น้อง ดอกใหญ่ดอกงามพะโล้ อุ้ย เต็มกะต่าแล้วก็ยังพ้อคือเก่า ความหมานนี่เนาะ ไป บาดนี้พี่น้องจ้า มา สิพาไปเบิ่ง พามาดู พาไปเบิ่งเห็ดเผิ้งดอกงามๆ พี่น้อง อุ้ย เอาบ่ขึ้นจ้ะ ป๊าด คือแน่นแท้พี่น้อง พุ้น ขาอยู่ใต้ไม้สำพ่อเด้อ ป๊าด ติโถ มางามพะโล้พะง่ายแท้พี่น้อง พี่ ดอกนี่ดอกนุ่มๆ ดำๆ เลยจ้ะ เอ้ย บ่หมานให้มันอยู่ไป ยายกะต่าใหญ่มาป่าปานนี้ คนหมานมาป่าเองปานนั้นเนาะพี่น้องเนาะ พี่ดอกหนึ่งจ้ะ พี่ ป๊าด พี่น้องเอ้ย คนหมานมาป่าเอง มาพี่ มาพี่บาดนี้ มาเบิ่งเห็ดเผิ้งขางอเฮา ดอกงามๆ สองดอกจ้ะพี่น้องจ้า ไป มาพี่บาดนี้ พี่น้อง ยายกะต่าใหญ่หลงเสียม มา มา ย่างมาพี่น้องจ้า ใกล้ๆ กันนี่ละ พามาเบิ่งเห็ดปวกตาบดอกใหญ่ๆ จ้า โอ้ย ข่อยคือหมานแท้มื้อนี้พี่น้อง สุดยอดของความหมานอีหลีเลยจ้ะ พ้อสารพัดเห็ดเลยมื้อนี้ ป๊าด มาเก็บกันเลยจ้ะ ตั้งกล้องแล้วจะงัดหลุด ขาเป็นขาเลยจ้ะพี่น้อง ดอกเป็นดอกจ้า ป๊าด เป็นตะป่นเป็นตะแกงแซ่บแท้น้อ สุดยอดสุดยอดแล้วจ้ามื้อนี้ เอาล่ะพี่น้อง สิเอาใส่จั่งใดน้อ สิเอาเมือได้ เอาใส่เบิ่ง ใส่ไปก่อนจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ พูนโจโกเจเก เอา มื้อนี้หมานอีหลีจ้ะ เห็ดปวกก็ได้ เห็ดตับเต่าก็มี ดอกงามๆ กันไปเลยมื้อนี้ ดอกงามๆ พี่ สุดยอดแล้วจ้า เอา ตบท้ายด้วยเห็ดปวก พี่น้องจ้า งามพะโล้พะง่าย โอ้ย ล้นกะต่ากระบุงพี่น้อง เออ โอ้
นี่เด้จูบมัน
เออ หมานอยู่ตัวละ
หมาน
นั่นๆๆ อยู่ระหว่างขาเหยียบมันแม่นบ่ อิหยังขาวๆ นั่น
บ่แม่น
บ่แม่นบ่ โอ้ย ว่าแต่หมานอีกติ เห็ดปวกดอกเดียวบ่ แม่นหมู่มันบ่ เบิ่งพี่น้องเอ้ย ทั้งหาบทั้งค้อน
หาบทั้งค้อน
จังหวะ
สมาหมานเถอะนะ
บัดหน้าซื้อกะต่าพับได้
ไม่แน่เลย
ซื้อกะต่าพับได้มาให้เพิ่นได้อพี่น้อง ใส่ล่ะ สิเอามือใดน้อบาดนี้ ได้กะต่าใหญ่กะทั้งหาบทั้งค้อนคือกันพี่น้อง เห็ดเผิ้งเขา โอ้ย มันคือเฒ่าแท้
เฒ่าบ่
บ่แม่น มันคือคาเครือ
โอ้ย ไปเฮ็ดน้ำกระใส คุณได้ดินดอกนึง
หายไปเอา ไปเอา ป๊าด พี่น้องเอ้ย เห็ดออกหลายคัก ได้หาบเทิงค้อน มุ่นบ่เลยละเห็ดนั่น
เมื่อหาเฮือนสิคั่นส้มให้มันแล้ว
เออ คั่นส้มซะ ปานเพิ่นสิล้างได้ ไปพี่น้องบาดนี้ โอ้โหย ดอกแบบใหญ่เลยพี่น้อง อลังการเลย ดอกหนึ่งเก็บไปแล้วบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง ดอกงามๆ ดอกนี้ก็งามคือกันจ้ะ ดอกงามๆ โอ้ย เหี่ยถิ่มแต่เสียดายแฮงเนาะ
โอ้ย
ยายกะต่าใหญ่ก็เหี่ยไปละรอบหนึ่งพี่น้อง เก็บเห็ดปวกไฟ ไปสูนเอาอันกะต่าอยู่ค่อยๆ เทลงไปเกือบครึ่งหนึ่ง โอ้ย เสียดายเนาะ เอาเก็บเอา เก็บเอา ป๊าด พี่น้อง มื้อนี้กะมาเก็บเห็ด มาพ้อกันกับสองบ่าวพี่น้อง พุ้นสองบ่าวเพิ่นกระโดดลงหลุมจอดเลย ไปเก็บเห็ดในหลุมอยู่พุ้น หมานเนาะ เต็มกะต่าต้อมบ้อมเลยจ้า บ่ปลานำกัน
บ่สู้เพิ่นดอก หมาน
เว้ย คนหมาน 2022 เนาะ <laughs> ไปเดินทางต่อจ้า
ครับผม
นำก้นบ่าวต้นก่อนพี่น้อง แล้วหาเห็ดแล้วเหี่ย
คุ้มดีอยู่ คุ้มดีอยู่
บ่แม่นเห็ดข่อยได้มา เห็ดข่อยเหี่ยพี่น้อง บ่าวต้นลาวเก็บเห็ดเหี่ยข่อยได้พี่น้องเอ้ย ยังว่าข่อยเฮ็ดเห็ดเหี่ยยังว่า
ยายกะต่าเห็ดเหี่ย บ่าวต้นก็เก็บมานำก้น
<laughs> บริการถึงที่จ้า
ทุเรียน
โอ้ ไอติม โอ้
ทุเรียน 10 บาทป่ะครับ
แม่น
บ่ บ่ได้
บ่เอา
ครับ ครับ ไปเด้อครับ
จ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะ ส่งสองบ่าวเมือแล้ว ยายกะต่าใหญ่ก็สิเมือคือกันล่ะจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ตั้งหลายหกกะต่าเลยจ้ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ